อันนี้เราจะมากรอกข้อมูลของพนักงานในบริษัทกันนะคะ เราจะเข้าที่ระบบฐานข้อมูลค่ะ จะเลือกฐานข้อมูลนะคะ แก้ไขเพิ่มและแก้ไขประวัติพนักงานค่ะ คลิก F3 เพิ่มค่ะ รหัสพนักงานโจทย์ให้มารหัส 01 คำนำหน้ารหัส 01 นางสาวสุดใจเก่งมาก เก่งมากนะคะ วันเดือนจังหวัดเกิดไม่มีไม่ต้องใส่เพศหญิงนะคะ ตัวเองค่ะ กดไปที่ที่อยู่ค่ะ ที่อยู่เราจะเขียนแค่เขตลาดพร้าว ไปรษณีย์ 10250 50 นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว เราก็ไปที่หน่วยงานสังกัดเงินเดือน ประเภทพนักงานวันที่เริ่มเข้าทำงานนะคะ เราจะเขียนวันที่เริ่มเข้าทำงานวันที่ 1 มกราคม 2559 59 นะคะ ค่ะ วันเริ่มทำงานเสร็จแล้ว อันนี้เป็นเงินเดือนหรือค่าแรง ค่าแรงเราจะได้ ค่าแรง เงินเดือน 50,000 อันนี้เราจะกรอกแค่คร่าวๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นการทำงานจริงเราต้องกรอกรายละเอียดที่เราต้องกรอกรายละเอียดของพนักงานให้หมดทุกข้อนะคะ จ่ายเงินเดือนเป็นครั้ง จ่ายเงินเดือนเฉพาะงวดสุดท้าย จ่ายเงินเดือนทุกงวดโดยเงินเดือนจำนวนงวดนะคะ โอนเข้าบัญชีธนาคาร เราใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ ธนาคารของบริษัทเป็นธนาคารธนชาต ตึก สาขาธนาคาร รามคำแหง เลขที่นำฝาก ของนางสาวสุขใจเป็นเลขที่เงินฝากก็ 250-2-00001- ค่ะ ได้ตามนี้แล้วก็กดอันที่ เลขบัตรประชาชน กด 4 กองทุนประกันสังคม เลขบัตรประชาชนเลขที่ 1234567890123 ค่ะ ได้แค่นี้แล้วก็กด F10 บันทึก ขอข้อมูลคนต่อไปรหัส 02 คำนำหน้าชื่อเป็นนาย ดีจริง ดีจริงแน่นอน เป็นผู้ชายถูกต้องแล้วนะคะ ก็เราจะมาใส่ที่อยู่ สะพานสูง สะพานสูง รหัสไปรษณีย์ 10240 แล้วเราหน่วยงานสังกัดเงินเดือน หน่วยงานสังกัดเงินเดือนวันเริ่มเข้าทำงาน เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2560 60 เงินเดือนและค่าแรงอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ ธนาคารจ่ายผ่านธนาคารของบริษัทนะคะ เป็นธนาคารธนชาต สาขาธนาคารรามคำแหง ผ่านเลขบัญชีเงินฝาก 250-2-00002-2 แล้วก็ไปที่กองทุนประกันสังคม บัตรประชาชนเลขที่ 2345678901234 โอเค เสร็จแล้วกด F10 บันทึกค่ะ แล้วก็พนักงานคนต่อไป 03 คำนำหน้าชื่อนางสาว ชื่อนางจริงดีพร้อม เพศผู้หญิงตัว F นะคะ ใส่ที่อยู่ ที่อยู่เป็นราชเทวี รหัสไปรษณีย์ 10400 หน่วยงานและสังกัดเงินเดือนนะคะ วันเริ่มทำงานเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2560 เงินเดือน 15,000 บาท เสร็จแล้วก็ไปคลิกลงข้อมูลที่กองทุนประกันสังคม เลขที่บัตรประชาชน 3456789012345 เสร็จแล้วกด F10 บันทึกค่ะ เราทำการบันทึกข้อมูลลูกค้าขออภัยค่ะ ข้อมูลพนักงานในบริษัทเรียบร้อยแล้ว กด F10 ออกค่ะ Yes ค่ะ นี่คือพนักงานในบริษัทของเราเรียบร้อยแล้ว F10 บันทึกค่ะ